สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะอยู่กับเรื่องรวมพลราชาปีศาจอีสปอร์ตเล่ม 5 นะคะ ซึ่งเราก็เดินทางมาถึงเล่มจบแล้วนั่นเองค่ะ หากใครยังไม่ได้ฟังนะคะ หรือว่าอยากกลับไปทบทวนตอนก่อนหน้านะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปรีวิวเล่มก่อนๆทั้งเล่ม 1 ถึงเล่ม 4 ได้เลยนะคะ ใน part นี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงการแข่งขันชิงแชมป์โลกแล้วนะคะสำหรับเล่มนี้ part การแข่งขันตัวนิยายเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นเล่าในเรื่องการพัฒนาทีม หรือว่าการฝึกซ้อมทีมอย่างละเอียดเท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ว่าจะมีรายละเอียดในช่วงของการแข่งขันมากขึ้นค่ะ บอกเลยว่าระหว่างการแข่งขันนะคะ เราจะรู้สึกลุ้นไปกับนิยายอยู่ตลอดเลยค่ะ มีทั้งจุดที่เราแบบคาดคิดเอาไว้แล้ว คาดเดาเอาไว้แล้ว แล้วมันตรง หรือว่ามีจุดที่เราไม่คาดคิดด้วยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เรามากนะคะ อย่างแบบที่เราพอจะเดาได้นะคะ ก็อย่างที่เราพูดใน part ก่อนว่ามันจะมี side story ของเด็กในทีม GH บางคนนะคะ ที่เรารู้สึกเหมือนแบบมันยังไปไม่สุดดี มันยังไม่จบดีใช่ไหมคะ จริงๆก็เป็นเหมือนที่เราคิดนั่นแหละค่ะ มันก็มีมาตอนในเล่มนี้อีก แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้น่าเบื่อนะคะ ที่เราเดาถูกนะ ก็ยังรู้สึกสนุกแล้วก็ติดตามได้อยู่ค่ะ แต่มันก็จะมีบางอันนะคะ ที่เราไม่คิดว่าเขาจะใส่มาในเล่มนี้ แบบคาดไม่ถึงจริงๆค่ะ แต่ว่ามันมีเข้ามาแล้วมาทำให้เรารู้สึกสนุกขึ้น แล้วก็รู้สึกลุ้นเอาใจช่วยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยเราจะไม่ spoil เพิ่มเนาะ เอาไว้ให้ทุกคนไปอ่านกันเอง จากเล่มที่แล้วใช่ไหมคะ เราได้รู้อดีตของจิงหยวนโจก็คือพระเอกของเรามากขึ้นนะคะ ว่าก่อนหน้านี้อยู่ทีม BK มาเป็นประมาณไหน สำหรับเล่มนี้นะคะ ก็จะได้มีการเฉลยเรื่องราวของจิงหยวนโจด้วยนะคะ จริงๆแล้วเรามองว่าปมของจิงหยวนโจมันก็อาจจะเป็นหนักในเรื่องของทางจิตใจมากกว่านะคะ ซึ่งเหมือนเป็นปัญหาที่คาราคาซังคาใจมานานอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่แบบอดีตจนถึงปัจจุบัน มันไม่เชิงว่าเป็นแบบเรื่องในอดีตซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นปัญหาที่ลากยาวมา ซึ่งได้มีการเกริ่นนำครั้งแรกๆอะประมาณเล่มน่าจะเล่ม4เล่ม4เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามาลากยาวจบแล้วก็ปิดจบปัญหาปมนี้ได้ในเล่มนี้นะคะ ซึ่งถือว่าปิดจบได้ดีแล้วก็มีเหตุผลนะคะ ก็คือเหมือนกับเคลียร์ทุกปัญหาคาใจปมในใจปัญหาของจิงหยวนโจก็คลี่คลายเรียบร้อยดีนะคะ ส่วนผลการแข่งขันนะคะ แน่นอนว่าทีมตัวเอกทีม GH ก็จะต้องชนะอยู่แล้วนะคะ ในรายการชิงแชมป์โลก แล้วคู่แข่งหลักก็อย่างที่บอกไปในเล่มที่แล้วค่ะว่าผู้ถูกคัดเลือกคือทีมเกาหลีนะคะ แต่ว่าเรื่องราวเป็นมายังไง การแข่งขันเป็นยังไง เดี๋ยวอันนี้ให้ทุกคนไปอ่านเองอีกทีนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เขาตกลงคบกันอย่างเป็นทางการตั้งแต่ในเล่มที่แล้วเนอะเล่ม 4 ไม่ได้เปิดตัวแต่ก็ไม่ได้ปกปิดนะคะ คือเรียกว่าทำทุกอย่างแบบเป็นธรรมชาติ ทำทุกอย่างไปตามปกติค่ะ ซึ่งมันก็คือ moment ให้ทั้งสาววายในเล่ม แล้วก็ผู้อ่านเนี่ยแหละค่ะเสพแบบจุกๆ พร้อมกับเสิร์ฟอาหารหมาให้คนในทีมไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็มีเปิดตัวกันอยู่นะคะ แต่ว่าเปิดตัวกันอีท่าไหน อันนี้ก็พีคค่ะ แนะนำให้ไปอ่านเอาเองนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็พีคจริงๆอยู่ค่ะ แล้วก็มีเปิดตัวกับครอบครัวด้วยนะคะ ก็จะเน้นไปที่ครอบครัวของหลินเหยียนค่ะ ซึ่งก็คือ คุณชายน้อยตระกูลหลินใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ก็คือเป็น feel แบบนักธุรกิจผู้ร่ำรวยนะคะ ก็ part เปิดตัวก็เป็นอะไรที่ตลกเหมือนกันค่ะ คือครอบครัวหลินเขาเราว่าแบบฮาเป็นฉากเปิดตัวที่แบบไม่ซีเรียสนะคะ ไม่มีดราม่าอะไร สำหรับความรู้สึกของเราหลังอ่านนะคะ เอาเฉพาะในส่วนของเล่มนี้ก่อนนะคะ จริงๆก็เหมือนกับเราพูดซ้ำๆ เพราะว่าจุดแข็งของนิยายเรื่องนี้ที่เราชอบ เราก็ยังคงชอบอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าทำได้ดีเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่เล่มแรกจนถึงเล่มสุดท้ายก็คือเล่มนี้นะคะ มันมีจุดที่เราเดาได้บ้างจากก่อนหน้านี้ว่า side story ของ เด็กในทีม GH ยังไม่จบน่าจะมีต่อแล้วมันก็มีต่อจริงๆ แต่ว่าอันที่เราคาดไม่ถึงอ่ะคืออันที่เราบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์อะค่ะ ก็คือเราไม่คิดว่า มันจะมีมาโผล่ในเล่มนี้แต่ว่ามันก็มีมาซึ่งไอ้เรื่องที่เอามาแทรกเอามาเล่าในเล่มนี้ค่ะเราไม่ได้รู้สึกว่าฝืนอะทุกอย่างที่เล่าออกมามันไม่ยัดเยียดเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยชอบมากๆเราก็รู้สึกว่าไอ้พวกนี้แหละมันเป็นส่วนที่ทำให้น่าติดตามเพิ่มเติมนอกจาก story หลักของเรื่องที่แบบเน้นไปที่การแข่งขัน e-sport อะค่ะคือจังหวะการเล่ามันก็ดีแล้วก็ ตัว story ที่เล่าอ่ะก็ทำให้มันน่าติดตามด้วยแล้วก็ทำให้เราแบบผูกพันกับตัวละครมากยิ่งขึ้นไปด้วยอีกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวนักเขียนนะก็เกลี่ยบทดีด้วยก็คือเอาเฉพาะในทีมหลักทีม GH เองนะคะอย่างที่เราพูดมาตลอดคือไม่มีใครที่แบบเด่นกว่าใครคือสุดท้ายแล้วอ่ะเราเชื่อว่านักอ่านทุกคนอ่ะจะรักทุกๆคน พอๆกันอาจจะมีแบบเมนของตัวเองเนาะแต่ว่าคือโดยภาพรวมก็คือเอ็นดูทุกคนแน่ๆแล้วนอกจากเนี้ยก็ยังทำให้เราชอบนักแข่งทีมอื่นๆในลีกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ต้องถือว่าแอบ spoil เลยแล้วกันนะคะว่าตอนพิเศษก็จะมีเรื่องของทีมอื่นบ้างด้วยนะคะสำหรับคนอื่นไม่แน่ใจคิดยังไงแต่สำหรับเราอะเราชอบนะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันปิดจบความรู้สึกในการอ่านนิยายเรื่องเนี้ยของเราได้ดีเลยเพราะว่าอย่างที่บอกมาตลอดค่ะคือ เราอ่านอะจนเรารู้สึกว่าแบบเราไม่ได้อยากให้มีทีมที่ชนะแค่หนึ่งทีมเราเอาใจช่วยสมาชิก คนอื่นๆในทีมอื่นๆอยู่บ้างด้วยอย่างเงี้ยเนาะถึงแม้ทีมหลักจะแบบที่เชียร์จะยังเป็นทีมตัวเอกแต่ว่าเราก็เอาใจช่วยทีมอื่นด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่ะการที่มี side story แบบตอนท้ายเป็นตอนพิเศษมาปิดจบให้เราอ่ะมันทำให้เรารู้สึกอิ่มขึ้นรู้สึกว่ามันไม่ค้างแล้วก็รู้สึกว่าการที่แบบทีมอื่นแพ้หรือว่าคนที่เราเชียร์แพ้มันก็ไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดของเขาอ่ะมันเหมือนมีอะไรต่อให้เราติดตามมันแบบไม่ค้างคาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกชอบตรงเนี้ยมากจริงๆส่วนความรู้สึกหลังจากอ่านจบทั้งหมดทั้งเรื่องนะคะตั้งแต่เล่ม1ถึงเล่ม5เนาะ อวยไปหลายเล่มแล้วนะคะสรุปก็คือเราชอบแน่ๆกับเรื่องนี้คือสนุกแล้วก็ happy กับทุกอย่างที่เล่านะคะการแปลดีลื่นไหลดีทุกอย่างนะคะเสนอปัญหาในวงการอีสปอร์ตมาได้แบบกว้างหลายปัญหาเลยค่ะโดยที่ไม่ได้ดูยัดเยียดไม่ได้ดูแบบทำให้เราต้องฝืนอ่านแต่ว่ามันทำให้เราสนุกแล้วก็เข้าใจปัญหาพวกนี้ได้มากขึ้นจริงๆจะมี มันไม่ถือว่าเป็นข้อด้อยแต่ว่าในความเห็นเราอาจจะมองว่าทีมตัวเอกทีม GH อะค่ะจะดูซูแบบซูนิดนึงคือเก่งแบบเก่งมากตลอดการแข่งขันนะก็คือแทบไม่แพ้เลยมีแมตช์ที่แพ้น้อยมากแล้วแมตช์ที่แพ้ก็จะไม่ใช่แมตช์ที่เป็นแบบการแข่งขันจริงๆอะค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นเพราะว่านักเขียนเขียนลักษณะการแข่งขันเกมนี้ตลอดทั้งเรื่องเป็น single elimination ก็คือทีมที่แพ้ปุ๊บตกรอบเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าทีมตัวเอกแพ้ปุ๊บตกรอบต้องรอปีหน้าเนื้อเรื่องของนิยายอะมันก็จะยืดออกไปอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอะมันก็เลยทำแบบนั้นไม่ได้แต่เราก็แอบคิดนะคะว่าถ้า อาจจะแบบเป็นลักษณะของ double elimination ก็ได้ก็คือเหมือนกับมีสายบนสายล่างใช่ไหมคะถ้าแพ้สายบนตกมาสายล่างก็ยังมีโอกาสให้พัฒนาให้ต่อสู้แล้วก็แบบ comeback กลับมาใหม่กลายเป็นแชมป์อย่างเงี้ยค่ะมันก็ดูเป็นอะไรที่แบบ ดูเท่ด้วยแล้วก็ดูน่าสนใจด้วยแต่ว่าก็เข้าใจว่าแบบมันก็อาจจะยิ่งทำให้เนื้อเรื่องในภาพรวมอะค่ะมันยืดออกไปอีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เหมือนกับทีม GS ทีมหลักของเราอะค่ะดูแบบสู้มากชนะชนะชนะรัวๆเลยแต่ว่าถ้าถามว่าเบื่อไหมอะก็บอกเหมือนเดิมนะคะว่าอ่านแล้วมันไม่เบื่อเพียงแต่เราแบบก็ ชนะง่ายจังเลยในความเป็นจริงอะมันไม่ได้มีทีมไหนที่แบบก้าวเข้าสู่ลีกอาชีพปุ๊บแล้วรวดเดียวก็ชนะแบบนี้ได้เลยมันก็เป็นไปได้ยากใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เป็นแค่แบบจุดเล็กๆน้อยๆนะตลอดเรื่องทั้งภาพรวมอะเรายังรู้สึกว่าสนุกกับการอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่มากๆนะคะ ตัวละครต่างๆนะคะก็เกียร์บทมาดีค่ะอย่างที่เราพูดมาตลอดเลยคือ ไม่ว่าจะตัวหลักตัวรองทุกคนมีเอกลักษณ์ให้จดจำแล้วก็มีเนื้อเรื่องของตัวเองซึ่งเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าดีมากจริงๆแล้วก็มันเป็นการเล่าแบบกลมกลืนไม่ฝืนเกินไปด้วยค่ะก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกว่าอินแล้วก็สนุกนอกจากนี้นะคะพวกงานอาร์ตต่างๆทั้งหน้าปก โปสการ์ดนะคะแล้วก็ตัวที่คั่นหนังสือหรือว่าจิบิที่ด้านหน้าด้านหลังอะค่ะทุกอย่างก็น่ารักดีมากๆเลยนะคะเราอ่านแล้วก็รู้สึกว่าแบบสำนักพิมพ์ก็ทำอย่างตั้งใจแล้วก็ใส่ใจผู้อ่านมากจริงๆค่ะ อวยมาจนถึงขนาดนี้แล้วนะคะถ้าใครสนใจเรื่องรวมพลราชาปีศาจอีสปอร์ตนะคะทั้งหมด5เล่มจบนะคะสามารถหามาอ่านได้นะคะมีทั้งแบบรูปเล่มอีบุ๊กแล้วก็แบบรายตอนนะคะสามารถลองเข้าไปอ่านแบบรายตอนก่อนได้นะจะได้ดูว่าชอบหรือว่าไม่ชอบนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวนิยายเรื่องแรกของเรานะคะถ้าเกิดว่ามีเรื่องไหนที่อยากแนะนำให้เราอ่านแล้วก็มารีวิวมาเล่าให้ฟังนะคะก็สามารถทิ้งคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะหรือว่าจะแชร์เรื่องที่ เคยอ่านมาแล้วรู้สึกว่าสนุกแล้วก็อยากป้ายยาให้เราไปอ่านต่อก็สามารถแนะนำได้เช่นกันนะคะ ก่อนไปฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะแล้วมาลุ้นกันต่อนะว่าเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ